รวมกันแล้วภาพรวมแล้วไอ้คู่นี้โซ่กันถึงตีกาแน่นอนแต่ว่าใครจะหัวเรือก็หัวเป็นไทยก่อนกันระวังรถเทพมงคลเทพมงคลต้องแก้มันดีนะเทพมงคลใส่ไม่เลี้ยวเทพมงคลโลโลเสียเปรียบสายน้ำพยายามจะต้องไล่แซงต้องแซงให้ได้สักโค้งไม่แซงไม่ได้อันตรายเว้ยพอแก้วมณีรัตน์จะเป็นเรือก่อนเป็นหัวเขาทางตรงเป็นหัวเขาทางตรงจะเสียเปรียบหรือไม่จะเสียเปรียบหรือไม่แต่ว่าเขาทางตรงไปก่อนเลือกได้เปรียบแล้วเอาละครับตั้งหลักตั้งเหรียญไปก่อนก็คือแก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์ตั้งหลักตั้งเหรียญไปก่อนหลังจากสไลด์โค้งมาเรื่องน้ำสีแดงคือเทพมงคลเทพมงคลเทพมงคลรู้ตัวเป็นรองเป็นรองแล้วเป็นรองแล้วแก้วมณีรัตน์เริ่มเพื่อแล้วแก้วมณีรัตน์หนี มา
ได้ตลอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ในนามแก้วมณีรัตน์วัดบางไผ่แก้วมณีรัตน์หรือว่าบางมุนาบางมุนาบอกว่าพิจิตรบอกเจอใครไม่เจอเจอใครไม่เจอเฮ้ยเทพมงคลบ้านประดาทองหนุนกำลังพิจิตรด้วยกันทั้งคู่แก้วมณีรัตน์หนีมาแล้ว
ไปเลยมงคลบอกว่าไปโกนตักไปโกนหนีไปโกนมาเลยแต่ตามสายตาตอนนี้แก้วมณีรัตน์นำมาบานมาเลยแก้วมณีรัตน์มองซ้ายมองขวาแก้วมณีรัตน์จะไปได้แก้วดีมณีรัตน์หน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 ีเข้า
มาแล้ว
พี่น้องครับเรือต่อยกต่อขณะนี้เราดูกันเป็นขวัญตากันแล้วกันอย่าไปคิดอะไรมากการแข่งขันไทยถือว่า ผมได้ขอบคุณอย่างพี่น้องเจ้าของร้านที่ให้เกียรติมาไทยร่วมงานประเพณีของวัดทองหลวงพ่อโพหลวงพ่อหินปีนี้มีหลวงพ่อพระโคพิจิตรหลวงโลกหลวงพ่อหลวงพ่อดอกว่าวันนี้ครับชื่นใจมากครับเรือใกล้จะถึงงานเราจะสำเร็จแล้วงานเราจะสำเร็จแล้วไอ้คนนี้ใครเก่งใครจะมาตามสายตาแล้วเรือรุ่นใหม่เรือแบบประกอบกว่าเรือประกอบโตกว่าก็น่าจะลูกอะไรได้พญาชาวสิงห์ของนายกคนนี้สนับสนุนโดยคุณโลกแท้จริงสิงห์คอร์ปอเรชั่นอัดแล้ว
เอาเลยต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพายน้ำแตกหัวเรือเป็นกองไฟคนลุยกันยายปูหัวปูปลาปูหัวปูปลาปลาคนปลากายปลาสวายอยู่เอาแต่ไม่ได้ละมองด้วยสายตาลงน้ำแดงลงน้ำแดงพญาชาละวันเริ่มสะบัดหางแล้วเริ่มสะบัดหางเริ่มสีแดงแดงนี้พี่คุณทองไล่บี้มาจะทันหรือไม่ทัน
สุดยอดจริงๆของเรื่องการเดินก็คือพญา ชาละวันสิงห์เรือเรือเบียร์เรือเสือพญาลงน้ำอาศัยแม่แม่พิกุลทองแม่พิกุลทองรู้ตัวไปแล้วรู้ตัวไปแล้วพยายามจะพาแบบเต็มที่จะพาแบบเต็มที่จะพาแบบเต็มที่ลงน้ำแดงพญาชลเบีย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 แม่พิกุลทองไม่ไหวแล้วมาพายไปให้ลงน้ำ แดงพัทยาชลบุรีลำเข้า
ไทย
162ท่ารอ ช่วยรอสุดและ
ขออนุญาตออก มาแล้
ก่อนจะหลุดจากเมื่อปีพุทธศักราช2562มึงตะโกนก็ของแล้วก็ทอนี่ก็ของหัวโตก็ของช่วยสมเด็จพระราชินีนะนั่นก็คือพันแสงแต่มาปีนี้ปี2565แม่เริ่มขยับตัวเริ่มจะของหลายที่แล้วปี2565นั้นมิถุนายนนั้นแม่เป็นกำแพงเพชรกำแพงเพชรนั่นก็เป็นแชมป์เอาไว้เอาเลยดูตัวเรือพันแสงไม่ธรรมดาพันแสงไม่ธรรมดาตัวเรือจากคนเรือได้ชนไม่เรือไม่ดีได้สีแรงแทงจะหนีแล้วเริ่มจะหนีแล้วจะหิ้วแล้วเลยมาพิชิตเทพของอินมาพิชิตเทพของอินบอกว่าเสด็จลงจากฟากฟ้าเทพของอินก็ได้จงมากมาลงมาสู่รำน้ำนานบอกว่าจะไหวไม่ไหวนี่มาเจอเอาพันแสงข้างหลังสิงห์บาง
ว เป็นคู่ที่ที่ถูกคู่เป็นคู่ที่ที่ถูกคู่เรือคู่นี้พอๆกันเลยหมอดีกว่าตามได้ลงน้ำลงน้ำแดงเริ่มได้ท่าได้ทางได้ทีเริ่มปลอดภัยไปก่อนลงน้ำแดงแล้วก็พันแสงตีเรียงแสงนี้พอพิชิตเท เอานี้เริ่มแบบนี้ขยี้มันจะขึ้นมันทันไม่ทันขึ้นมันทันไม่ทันน้ำแตกหัวเรือซาซากันเป็นฟองฝอยหัวพายหัวพายหัวพายพายบนระเบิดระเบิดเถิดเทิงมาเลยจ้า
เอาเลย อาทิตย์มาพันแสงปีหน้าพันแสงเหนือเรื่องน้ำแดงพันแสงเหนือเสียเรื่องน้ำเรือพายพอไปกินพอไปกินเท พอไปกินเทเป็นรู้ตัวไม่รู้รู้ตัวไม่พันแสงพันแสงปีหน้า
50 เมตรสุดท้ายโชว์โชว์เลยพันแสงจะหลักถึงมาไม่ทันโชว์โชว์โชว์กระชากกระชากโอ้โหเองตามไม่ทันโดนยิงบาดแผลไม่ไหวไหลเข้า
ใช่ใช่หรอ
เออ
ผมว่าให้สองกรณีโดนก็ได้ที่สามแกได้5,000 บาทถ้าได้ที่สามก็ได้5,000 บาทกรณีแชมป์เนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้แกชิงที่สามชิงที่สามได้มีโอกาสได้ที่สามแน่ น่าไม่รู้เหมือนกันว่าแม่วันนี้จะทำเป็นที่สามและให้ของแม่ทีไปอยู่ที่สี่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันของแม่ทีจะเอาตังค์จากนายกธนงได้5,000หรือไม่เพราะว่าได้ที่สามได้5,000ถ้าได้ที่สองได้7,000ผมจำไม่ผิดครับจะได้แชมป์เอาไปเบอร์นะแต่ตอนนี้ราคาแชมป์มันไม่มีแล้ว
คดีพลิกกันไม่รู้เลยนะคู่นี้ลงน้ำลงน้ำในนามของพรเมธีในฐานะเจ้าภาพเริ่มมาบี้ขยี้มากับในนามของแก้วมานีรัตเรือดีเรือไหนจากบางไผ่บางไผ่บางไผ่เอาแล้วหัวเรือยังเสมอกันอยู่ยังมองไม่ออกเลยก็บอกก็ไม่ได้ว่าใครน้ำใครต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างอัดต่างคนต่างข้อต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดเทิงมาด้วยกันทั้งคู่เลยเว้ย
เอาเลย อันนี้จากความเป็นเทียไปไม่เพียงจากฝันแต่ว่านายกเสนอบอกว่าจะเป็นบอกว่านายกเสนอบอกว่าอยากให้เป็นคนที่สามรับ5,000 บาทของเมธีของเมธีหนีแล้วของเมธีหนีแล้วของเมธีหนีเกี่ยวมาเดียนนี่ว่า
100 เมตรสุดท้ายโอสารพาไอซี
หลานรักทบพิษบันแหวไหวไม่ไหวไอ้ฟิล์มเอาอยู่ไม่อยู่เรือนี้ไม่ธรรมดาพรเมธีตีแรงแซงมาตีแรงแซงมาพรเมธีวัตลอฉีกหนีแก้วมาลีแล้วพยายามคว้าพยายามคว้าพยายามคว้าทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วพรเมธีฉีกหนีลอยหน้าลอยตาไอ้ฟิล์มสู้ไม่ไหวอ่ะไหลเข้าเส้นชัย
ครับก็เลยแจกให้
จะสูงจะต่ำเพียงฟ้าเขาบอกว่าอย่าดูหมิ่นจะสูงจะต่ำเพียงฟ้าอย่าดูหมิ่นช่วยนี้ไม่ใช่ธรรมดาก็เป็นถ้วยพระราชทานถ้วยพระราชทานเอาเลยถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช2566จะตกไปถึงมันนั้นหรือว่าจะตกอยู่ที่เผาหลวงของเราดูว่าคู่นี้ใครจะว่าใครแต่พายไม่เลิกมาแล้วสิ่งนั้นน่าจะหมดแรงไม่พอช่วงนี้สิ่งนั้นเสียเปรียบสายน้ำเสียเปรียบสายน้ำอยู่ลงน้ำตอนเผาหลวงเราถ้าได้โอกาสได้เปรียบสายน้ำต้องหนีไม่เยอะถ้าหนีไม่เยอะใครบอกไปพันคู่ขี้สูสีที่ไรคู่ขี้สูสีที่ไรแดดมันเอาไปยัดหาอย่างแน่นอนเอาเลย เอาสู่ทางโค้งตั้งหลักตั้งเรือได้เรือไปคนเรือมาเต็มเรือมาเต็มถึงก็ตามก้าวหลังก้าวหลังโค้งจะมาอยู่เรือกระโดดดูที่ว่าไอ้ช่วงนี้เพียงทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ถึงก็ตามหนีแล้วถึงก็ตามหนีแล้วพอไปพวกเราพอไปแล้วไม่รอ200 เมตรสุดท้ายเอสารพาเรือนี้ไม่ธรรมดาพอตัวแหววไล่ตามมาไล่ตามมาไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมเรือนี้เรือนี้ไม่เอาสิงห์เรือตังบ้านสิงห์เรือตังบอกว่าตีแดงฉีกนี้ตีแดงฉีกนี้โบเรือนี้พอตัวแหววไล่กอดคอตามไป ไม่ทัน
แบบนี้ไม่น่าจะตามไม่มาบ้าหอยรุ่มน้ำยมจำแน่ในน้ำสิงห์น้ำบอกว่าพายอย่างนี้พอเลยแล้วพายรอยหน้ารอยตารอยหน้ารอยตาปล่อยให้เรือค่อยๆไหลไหลไหลพร้อมที่จะนำเรือเข้าสู่ตู้ ไทย โอ้หลุดแล้วแผลคนไหน
เดี๋ยวก็ฝาก ฉีดนะเครือคนภาคภาคทั้งวันปากฉีดกันไม่ได้เลยบางคนจะว่าไอ้คนนี้ไอ้ลำนี้ดูใครจะฉีกเอาชัยชนะก่อนใครจะฉีกคว้าชัยชนะก่อนดูฮะแม่ต้องตามสายตาแล้วฝีพายก็น่าจะรู้ว่าวันนี้ท่านแสงฉายแววแล้วและแสงฉายแววจะครองถ้วยรัชกาลที่10เป็นปีต่อเนื่องแล้วเพราะปีที่แล้วงานครั้งสุดท้ายในปี62ก็ขอเข้าไว้เรื่องอะไรจะปล่อยให้หลุดมือหลวงตาไม่ได้จะหัวซักพูดไว้อย่างนั้นเมื่อวานนี้บอกเขาว่าวันนี้ต้องได้วันนี้ต้องได้
นี้ต้องได้ครับหมอที่สายตาและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันในนามของพันแสงพันแสงพันแสงเริ่มตีแรงเริ่มตีแรงแซงหนีมาในนามของพรพิชิตพรพิชิตเทพโออินก็ยังไม่ยังยอไม่ท้อไม่แท้ไม่ท้อไม่แท้ถึงศักดิ์ศรีรองแชมป์ก็อย่างดีด้วยรองน้ำน้ำเงินในนามของพันแสงติดเทอร์โบอตีแรงอแตงเลยจ้า
มองตามสายตาขณะนี้พันแสงอาจารย์แสงเตะพายอาพายจะได้พายละเอียด เปิดเดี๋ยวพายดีขึ้นมาพายดีขึ้นมาปันแต่ลงน้ำเอาสีน้ำสีแดงนะครับพายเอาพายไปที่เทพตรงนี้เอาเทพตรงนี้รู้ตัวเป็นเรารู้ตัวเป็นเราพายเอาพายตามมา
รู้ตัวว่าเป็นรองแต่ก็ต้องยอมแล้ววันนี้บอกว่าเรือดีพันแสงน้ำยางไฟเกลือหรือเรือเสียหอสอจหาดร้อยล้านไม่ยอมต้องหวังครับพายโชว์ช่างหลังผิงเมาเราพายโชว์อัดขึ้นมาอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเรือลงน้ำเลยเทพองค์นี้ไล่ก่อนขอไล่ก่อนขอไล่ไม่ทันแล้ว ก็ต้องยอมให้พันแสงไหลเข้า เส้นชัย
พายให้สมพระเกียรติในการขอเชิญถ้วยพระราชทานขอรับรางวัลถ้วยพระราชทานตอนนี้พายหลวงพ่อแววจะแจ๋วไม่แจ๋วแจ๋วไม่แจ๋วก็พาชาไอ้เรือพี่ทะเลพี่ทะเลอิ่มหรือไทยสิงห์ลำนังสิงห์ลำนังบอกว่ามาได้ถ้วยราชการที่สิบขอ แต่ประกาศขอมันขอก็ไม่ได้ขอก็ไม่ได้ไม่ยอมเลยต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนต่างไม่ได้ไม่ยอมไม่ท้อไม่ท้อต่างคนต่างไม่ท้อต่างคนต่างไม่ท้อไม่มีใครท้อไม่มีใครถอยต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างใส่หวังจะแซงแล้วจะแซงแล้วสิงห์ลำนังแซงแล้ว
แพ้กันไม่ได้ครับมองด้วยสายตาแล้วล่องน้ำล่องน้ำลงไปในน้ำของสิงห์ลำน้ำลอยหน้าลอยตาตีแรงแซงหนีหมายมั่นปั้นมือครองแชมป์ครองแชมป์ถ้วยพระราชทานกับสิงห์ลำน้ำตีแรงแซงหนีแล้วตีแรงแซงหนีพอบูแล้วรถบูแล้วยังไม่ได้ย่อไม่ท้อแท้ก้มหน้าก้มตาจ้ำยาวสองกระชากจ้ำยาวสองกระชากไล่บี้มาทันหรือไม่ทัน
คงจะไม่น่าทันเพราะว่าทีมงานของสิงห์ลำนางมีนามสกุลต่อท้ายว่าก็ร้านโฆษณานำมาบายนำมาบายเปเชออโศกพาหลวงพ่อเราวันนี้พาที่สุดยอดพาที่สุดยอดถือว่าสมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่คู่ชิงถ้วยพระราชทานสิงห์ลำนางว่าไงสิงห์ลำนางตีว่า
100 เมตรสุดท้ายเรือร่มน้ำแดงเรือร่มน้ำแดงในนามพอหลวงพ่อแหววบอกว่าฉายฟอร์มเด็ดตั้งแต่สนามที่แล้วสนามนี้ไม่รู้เป็นไรไหนแล้วร่มน้ำน้ำเงินในนามสิงห์ลำนางโมโชว์ความเก่งเว้ยโชว์ความเก่งขวาสองเที่ยวไหลเข้าเส้นชัย
ได้เปิดสายน้ำแบบนี้จะสู้หรือไม่จะสู้หรือไม่ดูกันเลยจะชัดดูกันเลยชี้ชัดดูให้จัดเจนดูว่าฝีพายจัดเจนอยู่ในร่องน้ำแดงนามว่านักปวินนาวานักปวินนักปวินนะฮะโอ้โหนักปวินนักปวินก็ยังไม่หนีนักปวินยังไม่หนีนะครับพยายามพายตั้งหลังตั้งหลักว่าพายจะไล่โค้งพายจะไล่โค้งต้องพายตั้งหลัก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 ดูว่าจะตั้งแต่เจหรือไม่หรือว่าคู่ต่อสู้หอมนาทีหอมนาทีก็ไม่เหลือน้อยนะหอมนาทีไม่ยอมให้หอมนาทีไม่ยอมให้พยายามจะฉีกจะเล่นหอมนาทีไม่เล่าหอมนาทีไม่เล่า ออกมาก่อนออกมาก่อนได้รับของพายเอาพายก็ทีมนี้เลยไปที่โลกไม่ได้อดีตพระแม่มดเปิดทีมงานของนักปวินนักปวินสาวเจ๋อาจารย์เจ๋ลุกมาทำได้ไม่ได้อาจารย์ได้ไม่ได้พายก็ พอจะถือว่าไงพอจะถือว่าไงจะทำได้หรือไม่ได้
ปวินหรือว่าสาวสวยยุพาพรเรือดีเรือดีวัดทะเลาะตัวเรือดีวัดทะเลาะพี่น้องชาวตำบลทะเลาะบอกว่าพายแห่งแสงมานั่งห้องเครื่องดูช่างหลังสิงห์บางรอนพูดไปเลยเรือมันจะแชมป์เพราะว่าเรือมันจะแชมป์แต่ต้องถามใจพอ นาที
อยู่ที่ว่าทำแบบนี้พอนาทีบอกว่าไม่อาจถามจะตื้อนักปวินลูกสาวสวยยุพาพรที่พายอยู่ในร่องน้ำสีแดงเรือเจ้าภาพพายแรงแซงหนีอยู่นำมาปานมาได้ตัวแต่พอนาทีไม่ยอมด้วยพอนาทีเริ่มจะกอดด้วยพอกอดเอวได้แล้วพอนาทีเริ่มจะกอดเอวเลยพอนาทีกอดเอวกอดเอวแล้วก็ปลดเกียร์ว่างปล่อยให้ เรือไหลเข้า เส้นชัย
ผิดว่าดูเรือคู่นี้ติดไปแล้วครับประจำปีพุทธศักราช2566ดูว่าไอ้เรือคู่นี้เป็นยังไงจะมีน้ำหลังไม่จะมีน้ำไม่จะไหลไว้ดูว่าคู่นี้เราพอแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มันชิงชนะเลิศจบไปแล้วชิงชนะเลิศจบไปยังเอาพอนาทีพอนาทีกับนักปวินพอนาทีกับนักปวินเพราะว่าคู่นี้เป็นการชิงถ้วยพระราชทานผมลืมไปมาแต่นึกว่าคู่ชิงที่สามมันจบไปแล้วถึงว่าดีว่าคู่นี้ไม่ได้เก็บกระดาษเก็บผ้าใส่กระเป๋าแล้วเก็บผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วพอนาทีแต่พอนาทีเริ่มถอยแล้วไม่สู้แล้ว
ดูท่าดูทางไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับคู่ชิงชนะเลิศกับสายน้ำหมอที่สายตาล่องน้ำน้ำเงินในนามของนักปวีนสาวสวยยุพาพรลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาจูงพอนาทีลูกพอนาทีเริ่มบอดี้ขยี้มาจะมาทันหรือไม่ทันหมอที่สายตาไม่น่าจะทันแล้วล่องน้ำล่องน้ำน้ำเงินนักปวีนหนีแล้ว
ผมไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าทีมงานของร่องน้ำอาตีเรียนในนามของนักปวีนนักปวีสาวสวยอาจารย์เสียยุพพรจากมาที่นี่ว่าดาบเลือเธอดาบเลือเธอพอนาทีพอนาทีไม่เป็นไรมาขนาดนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดพอนาทีหายจากไปแล้ว
ด้วยฝีไม้ลายมือเรือดีไม่ธรรมดา ในนามทีมเรือนักปวินสาวสวยยุพาพรโค้ชตัวคอควายไทยโค้ชเอ็กซ์กัปตันอเมริกาฝีพายชุดพลังสิงห์บางพนอยก็การันตีเฮ้ยฮึดสู้ฮึดสู้พอนาทีฮึดสู้ฮึดสู้ไม่ทันแล้วตกใจโอ้ หัวใจจะวายไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงสีน้ำเงินครับให้กับนักประวินสาวสวยยุพาพรนักประวินสาวสวยยุพาพรชนะ2เที่ยวพี่น้องครับ
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ